อือหือ โอ้เสือ ว้าว ขับคันใหญ่กันโทมิ
เริ่มค่ะ ระวังปากนะคะ
โอเคว่าไปครับคนเยอะ อ๋อ อ๋อ ตัวไหน โอ้ โอ้โห โทมิ โอ้ย <laughs>
มันกินเลย
โอ้ โอ้เจ้าไก่น้อย กินผักเหรอลูก โอ้โห แครอทเหรอ โอ้ หมูแข่งกันมากินใหญ่เลย
อย่าเอาหน้าเข้าเดี๋ยวปากไปโดนนี่อ่ะ ใส่ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลยโอเค
ไปแล้ว
แต่ระวังอย่าเข้าไปใกล้ โยนโยนโยน
งำงำงำ อืม
นี่ถือไว้ถือไว้
หมูที่เลขบวกลบคูณหารนะครับรายการที่2คือหมูมีแข่งครับขอเสียงตบมือต้อนรับอาจารย์มาน้องหมูหน่อยครับ
ตบมือแล้วตบมือต้อนรับ
ออกมาลูกแล้ว ออกมาแล้วล่ะครับ
โอ้โห
หมูตัวนี้ชื่อว่าบอตองนะครับอายุ1 ปีครับ
1 ปีอ้วนขนาดนี้เลย อ้วนตุ๊บเลย
โจทย์แรกนะครับบอตอง1บวก2ได้เท่าไหร่ 1 plus 2 how much 1บวก2
1 บวก 2ได้ไร
โอเคครับถูกแล้วก็เสียงตบมือให้กับบอตองหน่อยครับ เราจะหาเจอหรือเปล่าลูกที่2ไปอยู่ตรงไหนลูกที่2ไปหามาเร็ว ไปเร็ววิ่งลูกไป ลูกที่2หาเจอไหม โอเคครับหาเจอแล้วครับลูกที่2ครับอยู่5ตัวแล้วครับเชิญชัวร์1 2 3ไปแล้ววิ่งรับตีครับโอ้โห ตีครับเข้า เส้นชัยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูทีมที่2ต่อนะครับ
ใช่ไหมมาถึงแกะให
แต่ว่าตั้งแต่เอ้งไม่ได้
อ่า อันนี้ของโตมีของโตมีอ่ะมา
แต่ให้หน่อย
อันนี้ของปีแป้น ระวังลูก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แต่ลืมจุด ตุกไก่ เลือไหล จิ๊บตาตา น้องปุ๊กแล้วนะตา บ๊ายบาย